นักกีฬายกน้ำหนักนะครับน้องเวฟวีรพลวิชุมาอายุ 19 ปีชาวสุรินทร์นะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะนี่ฮะน้องเวฟนะครับวีรพลวิชุมานะครับอายุ
ค่ะ
19 ปีนะฮะ เกิดที่สุรินทร์นะจ๊ะสามารถคว้ามาได้ฮะเหรียญเงินอีก1เหรียญให้พี่น้องชาวไทยครับในยกน้ำหนักรุ่น 73 กิโลกรัมนะครับ ทำคะแนนรวมไปทั้งสิ้นก็ 346 กิโลกรัม
โอ้โห
เห็นภาพน้องตรงที่ไหมตอนที่แบบรู้ตัวแบบทำได้อะโอ้โห
เขาแบบ
ขาอ่อนไปเลยอะขาอ่อนลงไปเลยอะสุดยอดจริงยินดีด้วยนะฮะ
สะใจ นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตหน่อย
อายุ ค่ะ
อันดับเราจากเมื่อวาน 31 ใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็น 32 นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
นิดหน่อยนะ
เราก็ภูมิใจแล้วล่ะนี่เพิ่งเห็นอายุเมื่อกี้19 ปีเท่านั้นเอง
ยังเด็กอยู่เลย
โอ้ยยังแข่งได้อีกหลายรอบนะ เนาะได้อีก2รอบแล้วโอลิมปิกเนี่ย
เก่งเก่ง แล้วนี่ครั้งแรกด้วยนะ
ใช่ไหม
ครั้งแรกด้วยที่น้องเข้าไปแข่ง
ค่ะ
เฮ้ยคือครั้งนี้เนี่ยนักกีฬาที่ไปแข่งครั้งแรกคว้าเหรียญเยอะมากนะ
เก่งมากนะ
โอ้โห
เชื่อว่าผ่านการฝึกฝนฝึกซ้อมมาอย่างหนักนะคะถึงได้ผลงานดีขนาดนี้เห็นว่ามีบรรยากาศภาพของครอบครัวไหมที่เชียร์น้องด้วยหรือเปล่า
ครับ อ๋อเหรอมีด้วยเหรอ
ขอดูหน่อยสิ
ครับครับ
นี่ โอ้ยพี่กอฟคุณผู้ชมดีใจ
สุดยอดเนาะ
แล้วก็ปลื้มใจแทนครอบครัวรวมไปถึงคนไทยด้วยนะคะจะบอกว่าภาพคนไทยแบบนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากนะพี่กอฟ่เวลามีอะไรก็ช่วยเหลือกันและเวลาร่วมแรงร่วมใจเชียร์จะมีภาพแบบนี้เสมอๆเลย
ปลื้ม ครับ โอ้โห ใช ใช่ ใช่ จริง
โอ้ยดีมากๆเลยนะคะ โอ้ยดีใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะทำให้ตอนนี้ค่ะประเทศไทยของเรานะคะอัปเดตกันหน่อยสามารถคว้าเหรียญโอลิมปิก 2024 นะคะตอนนี้ได้ 6 เหรียญแล้วนะคะและอย่าลืมนะยังไม่จบนะคะส่งแรงใจไปเชียร์อีกหนึ่งสาวนะคะนักกีฬายกน้ำหนักไทยน้องส้มดวนอักษรใจดีรุ่นมากกว่า
ครับ
81 กิโลกรัมหญิงนะคะในวันที่ 11 สิงหาคมนี้ค่ะเวลา 16:30 น.อย่าลืมส่งใจไปเชียร์แล้วก็ติดขอบสนามขอบจอกันเยอะๆเลย
สุดยอดนะฮะ